สวัสดีค่ะ สบายดีเนาะมาพบกับน้องเล็กซี่เซ็กซี่ยูเพจคนเดิมอยู่แล้วนะจ๊ะ วันนี้เล็กซี่กับบ่มีอย่างน้อยเล็กซี่กับซิมา ทำคลิปไว้เป็นที่ระลึก เผื่อวันหนึ่งแบบว่า เออ อยากเก็บไว้เป็น memory แบบว่าเออในช่อง YouTube ของเล็กไว้นะคะ ก็คือไม่ได้มาไม่ได้มาอวดอ้างหรือว่าไม่ได้มาทำให้ทุกคนหมั่นไส้นะคะ ก็แค่แบบว่าอยากมา แชร์ประสบการณ์ครั้งครั้งหนึ่งของชีวิตของเล็กแค่เท่านั้นเองนะคะ โอเคค่ะเล็กนั้นมามันเริ่มกันเลยนะคะ ก็คือเล็ก อ่าคอนเทนต์วันนี้เล็กก็คือจะมาทำแบบว่า ในช่วง เล็กน่ะก็คือเป็นมือใหม่ที่แบบว่าเล่นเรื่องแบรนด์เนมนะคะ แต่ก่อนอ่ะเล็กก็พอจะพอมีปะปัญญาอยู่แต่แบบว่า ด้วยลุยปัญหาอะไรอย่างเล็กก็คือไม่อยากที่จะจะมาใช้เงินฟุ่มเฟือยกับของพวกนี้อะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันบางอย่างมันก็ได้บางได้บางอย่างมันก็ ของแบรนด์เนมส่วนใหญ่มันก็จะขาดทุนนะคะทุกคนมันไม่ได้ว่าเออจะได้กำไรหมดเลยอะไรแบบนี้อาจจะได้กำไร ไซส์อะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะ ถ้าเราเก็บของไว้ได้ดีอะไรประมาณนี้นะ เล็กก็จะมาแบบว่าทำคอนเทนต์ สิบ เดือนที่เล็กเริ่มซื้อแบรนด์ Chanel มานะคะ ก็คือแบบว่าในช่วงเวลา สิบ เดือนเองนะ เมื่อปีที่แล้วมั้งเล็กน่าจะเริ่มซื้ออ่า Chanel ใบแรกเมื่อน่าจะประมาณสักเอ่อ Juni อะไรประมาณนี้เดือนที่หกอ่ะเรียกว่านะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณครบจะกบครบปีหนึ่งแล้วนะคะ ในช่วง สองพันยี่สิบ กลาง สองพันยี่สิบ มาหาจะกลาง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ แล้วก็แบบว่าเออ ต่อไปเล็กก็จะมาเออทำเออไปเข้ามา หัวโลกแล้วก็จะมาทำคลิปแบบว่า เออ ทุกอย่างที่เล็กซื้อของแบรนด์ Chanel ในช่วง สิบ เดือนที่ผ่านมามีอะไรกันบ้างนะคะ วูมโอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยครับเพื่อนๆ นี่เลยจ้ะ มาพบกับน้องเลยจ้ะ อุ้ยเอาแบบ อุ้ยไม่ได้เรียงลำดับจำไม่ได้ว่าไหนซื้ออะไรก่อนปึ๊บ อันนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็น Coco top handle นะคะ เออ Coco ป่ะวะโอ้ย ไปหมดแล้วเมื่อวานแบบว่ากินแอนนากัวยาคุมไปเมนูแบบวันนี้ก็ ไปหมดแล้วนะคะ สมองสมอง อันนี้ก็คือเป็นเอ่อ Chanel Gabrielle นะคะทุกคนก็มีหู top handle ด้วยนะคะ อะไรสี สีนะคะ แล้วก็เป็นจากหนังเอ่อ เอทเอท เอ่อ calfskin นะคะ แล้วก็ smooth leather calfskin นะคะ อันใบนี้ก็จะอยู่ราคาที่ ห้าพันสองร้อย ยูโรนะคะทุกคน ไปต่อกันเลยนะคะ ไปต่อมานี้ได้กับกับน้องใบนี้เลยจ้า น้องบอยนะคะ น้องบอยเป็นบอย เป็นใบแรกที่แบบว่า เนี่ยเป็นกระเป๋า Chanel ใบแรกของเล็กนะคะ ก็คือบอยนะคะ ด้วยความที่โชคดีก็คือ เล็กไปซื้อก่อนอาทิตย์หนึ่งที่มันจะปรับราคาขึ้น ตอนนั้นยังทันราคาเดิมอยู่นะคะ ประมาณ สี่พันห้าร้อย ยูโร แล้วมันปรับมาเป็น สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ยูโรอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็รู้สึกปลื้มใจมาก แต่ตอนนั้นวันแรกเราจะไปซื้อคลาสสิกนะ แต่คลาสสิกไม่มี อาจจะมีแต่เขากักไว้เพราะว่าอาทิตย์หน้ามันจะปรับราคาขึ้นยังไงเขาก็เลยไม่ขายเขาก็เลยเลือกที่จะขายบอยออกไปนะคะ อันนี้ก็เป็นหนังคาเวียร์เหมือนกันนะคะ สี่พันห้าร้อยไปผ่านไป มาถัดมาก็จะเป็นนี่เลยจ้ะ น้องคาเวียร์ เออน้องคาเวียร์ว่าน้องคลาสสิกนะคะไซส์สิบนะคะ ทุกคนหนังคาเวียร์ตัวนี้ก็คือแบบว่าเจ็บปวดมากก็คือซื้อตอนราคาขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนใบนี้ก็คือ หกพันกับห้าสิบยูโรนะ จุกแบบปวดปวดมากเลยไซส์สิบแต่น้องก็สวยนะคะ แต่ไม่ค่อยเลยสะพาย ซื้อมาน่าจะไซส์ได้ประมาณสองครั้งในช่วงสิบเดือนที่ผ่านมานะ เล็กก็ไม่ค่อยเล็กก็ไม่ค่อยชอบอ่า มันสวยนะ แต่ความส่วนตัวนะคะ ก็คือแบบว่า แค่อยากจะมีไว้เฉยๆไอ้ Chanel คลาสสิกอ่ะเออคือแต่เล็กเป็นคนที่ชอบอะไรแบบอื่นเพราะว่าคลาสสิกมันก็ดูหวานๆเนาะแล้วตัวส่วนตัวเล็กเป็นคนที่แบบว่าดูเปรี้ยวจี๊ดหีและและแต่แต่แต่ก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็มานี่เลยค่ะ Coco Top Handle นะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบที่สามนะ ที่จริงอ่ะกาเบียเป็นใบที่สี่จำได้แล้ว ปุ๊บทีนี้น่ะ อันนี้ก็อยู่ในราคา สามพันหกร้อยห้าสิบ ยูโรนะคะทุกคน สวยมาก อันนี้ก็ได้เป็นหนังคาเวียร์เล็กจะเน้นสีดำนะคะ เพราะเล็กเป็นคนชอบสีดำนะ แล้วเล็กก็เป็นคนถ้าจะจะว่า play safe ก็เป็น play safe แบบว่าไม่ต้องระวังมากเข้าใจไหมแล้วแบบว่าเออเล็กเป็นคนไม่ค่อยชอบสีสีมากเท่าไหร่ เสื้อผ้าเล็กก็จะคุมโทนนะคะ ถ้าจะมีก็จะมีแค่สีแดงอะไรประมาณนี้ บางวันก็จะมีหลงมาอยู่ที่เป็นสีสันก็แบบว่าเออซื้อใส่ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งอะไรเสื้อผ้าประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นเอ่อ นี่เลยค่ะ Chanel สิบเก้า นะคะ หนังแกะนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ยูโรนะคะ ก็คือซื้อก่อนก่อนปรับราคาขึ้นใบนี้ก็ได้ ตอนนี้ก็ปรับราคาขึ้นไปแล้วนะคะ ก็จุกๆไปนะคะ ใครซื้อสาแต่เด็กก็รีบตัดสินใจซื้อเพราะว่าให้มันดูครบไปก่อนเนาะ ให้มันครบแบบว่ารุ่นที่แบบว่า เออ มันน่าใช้ในของ Chanel นะคะ และก็นี่แหละค่ะก็มาเป็นอ่า นี่ ก็เป็นอ่า Chanel Business Infinity นะคะทุกคนก็คือน้องก็สวยนะคะ ก็เป็นหนังคาเวียร์เหมือนเดิม เช่นเดิมนะคะ สีดำอะไร Champagne Gold เล็กไม่มั่นใจว่ามันอยู่เล็กซื้อที่ สามพันห้าร้อย หรือ สามพันหกร้อยห้าสิบ ยูโรนะคะเพราะว่าตอนนั้นเล็กก็เหมือนแบบว่า มีช่วงหนึ่งเหมือนเล็กซื้อของอาทิตย์อาทิตย์ถัดอาทิตย์อ่ะแล้วมัน เล็กก็เลยลืมว่ามันราคาเท่าไหร่ แล้วก็ มันมีใบเสร็จอยู่นะ แต่แบบว่าใบเสร็จอะเล็กเก็บไว้ในกล่อง แต่เล็กก็ไม่ได้ไปดู แต่มันน่าจะอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย หรือ สามพันหกร้อยห้าสิบ ยูโรอะไรประมาณนี้นะคะ สวยมาก แต่ไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> แล้วก็มาต่อด้วยเลยจ้า Beauty Case เพราะผมก็ว่าอาจจะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางนะแต่สำหรับเล็กแต่สำหรับเล็กนะเล็กก็คือถือให้เป็นกระเป๋าที่แบบว่าเป็นสามารถเป็น everyday look ได้นะ เพราะว่าเล็กเป็นคนที่ชอบหิ้ว อะไรพวกนี้เป็นกล่องๆป๊อกๆแบบเนี้ยเล็กชอบมากเลย เผื่อจะได้นี้มาก็ยากนะคะ ทุกคนเผื่อจะได้หนังคาเวียร์เพราะว่าส่วนใหญ่บางทีมันก็จะเป็นหนัง lamb บ้าง เป็นหนังแกะบ้าง แต่ตอนเนี้ย อันเนี้ยเล็กสั่งไปกับเขาสามเดือนนะ แล้วพนักงานเขาก็ส่งข้อความมาว่า เออไอเนี้ยมาในหนังหนังอ่าในหนังคาเวียร์เล็กก็อุ้ยฉันเอาเลยฉันเอาเลยอะไรประมาณนี้เล็กก็ซื้อมาเลยนะคะ แล้ว อันเนี้ยก็อยู่ที่พัน พันแปดร้อยยูโรนะคะ และอันนี้เราก็เป็นเข็มกลัดนะคะ ที่เล็กเอามาเสริมใส่ อันนี้มูลค่าก็สามร้อยสามร้อยห้าสิบสองร้อยเจ็ดสิบห้าอะไรประมาณนี้นะคะ อันเนี้ย คอลเลกชันเมื่อปีที่แล้วนะคะ สวยเนี่ยก็ได้สีทองกรูสว่างเวอร์วิน แล้วก็มาต่อใบนี้ด้วยนะคะ ใบนี้ก็จะเป็นน้องล่าสุดของเรานะคะ ก็เป็นน้อง เฮ้ยเออน้องล่าสุดน้องล่าสุดก็คือน้อง mini flap mid top handle นะจ๊ะ ใบนี้ก็แบบว่า โอ้โหฮอตโหดโปรดจีมากนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบว่าใครหาไม่ได้ก็คือไปซื้อกริสแล้วก็คือราคาพุ่งแบบว่ากระฉุดปี๊ดกระฉุดปี๊ดนะคะ ตอนนี้ก็คือใบนี้ก็คือ สามพันแปดร้อย ยูโรนะคะทุกคน แล้วก็มาต่อด้วยนี่นะจ้าน้องนี่ มี mini Vogue นะคะ mini Vogue นะคะ ใบนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ยูโรนะคะอันนี้ก็เป็นหนังคาเวียร์เช่นเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรโกอันนี้ก็ยังไม่ได้สะพายเลย ใบเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้สะพายนะคะ ก็คือว่าบื้อบึนมาก เล็กชอบตรงที่มันเป็นแบบเนี้ย ไอ Vogue รุ่นธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นซิปใช่ไหมแล้วมันไม่ได้ใส่อะไรได้ แต่แต่เล็กเนี่ยได้ใส่ไอเนี้ยใส่การ์ดได้ช่วงนี้เล็กก็เลยว่าเออตัดสินใจรุ่นนี้นะฮะ ถ้าใครสนใจแบบว่า อ่า แต่เล็กรีวิวก็ไม่ได้แบบว่ามีความรู้อะไรมากมายนะคะถ้าเพื่อนเพื่อนสนใจก็ไปกลับไปดูคลิปย้อนหลังที่เล็กทำไว้นะคะ แล้วก็เออนะคะสวยๆนะคะ อันนี้ก็ชอบใบนี้ก็สองพันหนึ่งเออสองพันหนึ่งร้อยยูโรนะคะ ยังไม่ได้ใช้เลย อันนี้ก็จะมีนี่ ก็เรียกเพาเหรอโอเคเหรอเนี่ยหนูก็เรียกเล็กก็เล็กก็จำไม่ได้นะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ เอ่อสี่ร้อยห้าสิบยูโรนะคะทุกคน สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็จะมีดีด้วยค่ะ แว่นตานะคะ แว่นตา Chanel นะคะ เป็นแว่นตาหนึ่งเดียวที่ของเรานะคะ ก็คือว่า อันนี้ก็คือน่าจะสามร้อยเจ็ดสิบห้ายูโรมั้ง สวยนะอันนี้ก็นั่งก็สวย เล็กชอบกระเป๋าสิที่เป็นหนังมันจะเป็นอันนี้มั้งน่าจะเป็นหนังหนังอะไรนะหนังที่หนังเทียมนะ ต่อมาก็จะเป็นเข็มกลัด Chanel นะคะ อันนี้ก็เป็นเข็มกลัดเส้นแรกแล้วก็เส้นเดียวนะคะของเล็ก เผื่อจะหาได้ก็ยากมาก อันนี้ก็ได้บอกว่าไซส์นะมันจะมีปัญหาบางทีของมานะแต่ไซส์ใหญ่อะไรพวกนี้ อันนี้ก็รุ่นฮิตกันนะครับ เพื่อนๆว่าว่ามันเป็นแบบว่า รวมกลิ่นอายของ Chanel ไว้ทั้งหนังทั้งซีซีอะไรก็ว่ากันไปนะ อันนี้ก็อยู่ที่แปดร้อยสิบยูโรนะคะทุกคน ก็ผ่านได้น้องไปเผื่อจะได้มาก็ลำบากแสนเข็ญ และโอ้เล็กมีอีกชิ้นหนึ่งนะคะ แต่อยู่ไกลเล็กขี้เกียจเดินไปเก็บกลับมา อันก็จะเป็นเหมือนกระเป๋าใส่โทรศัพท์นะคะ ที่มันจะเป็นตัวซีซีใหญ่ก็เป็นหนังคาเวียร์เหมือนกัน อันนั้นก็อยู่ที่ราคาที่ เก้าร้อยแปดสิบ ยูโรนะอันนั้นนะ ที่ที่จริงนะอันอันที่เป็นโลโก้เล็กโลโก้เล็กกว่าประมาณเนี้ยมันจะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบแต่นั้นโลโก้มันใหญ่ขึ้นมันก็เลยแพงขึ้น <laughs> ว่าลงมาโลโก้ใหญ่ขึ้นก็แพงขึ้น เพื่อทีนี้ก็มานี่เลยจ้า นี่ ก็เป็นรองเท้า Chanel นะคะ รองเท้า Chanel สีดำรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นคลาสสิกรุ่นยอดฮิตมากที่แรกๆก็สั่งไปนะ อันนี้ก็ไม่ได้ เจ้าทีนี้พนักงานก็เราส่งมาอุ้ยรองเท้าเข้ามา เราก็ได้ได้ไปเพราะเราได้ที่มันเป็นอะไรสีทองเนี่ยใส่ดีมากอันนี้แนะนำนะคะ แนะนำ อาจจะรุ่นปัจจุบันอาจจะไม่ใช่ตัวนี้เป็นอ่าที่เป็นโลหะอาจจะเป็นเหมือนเคลือบอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ก็รุ่นนี้คือใส่ได้เดินสบาย แปดร้อยสิบยูโร แปดร้อยสิบหรือแปดร้อยเก้าสิบเรียกว่าน่าจะแปดร้อยเก้าสิบนะ แล้วมาตามด้วยคู่นี้เลยจ้ะอันนี้ก็คู่ใหม่ล่าสุดนะคะน้อง Chanel นะคะรองเท้า sneaker อันนี้เล็กก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะเพิ่งได้มาพร้อมกับน้องกระเป๋า Top Handle นะคะเพราะว่าซื้องาน ซื้อให้ได้ซื้อให้แบบว่าช่วยนางนะคะนางอุตส่าห์หากระเป๋าให้ได้ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบยูโรนะทุกคน สวย แล้วทีนี้ก็เป็นนี่เลยจ้าชิ้นสุดท้าย ผ้าคลุมนะคะผ้าคลุมน้องชา อบอุ่นนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ราคาอืม เจ็ดร้อยห้าสิบไปเจ็ดร้อยโอ้ยเล็กว่าเจ็ดร้อยเก้าสิบ ผืนนี้นะคะ ก็เป็น Chanel นะคะสองได้สองสีนะคะสวยนี่ก็ได้เป็นผ้า อะไรนะ แคชเมียร์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ โอเคค่ะเล็กก็จะมาเปิดกุแค่นี้นะคะแบบว่า แล้วก็มีบางเอ่อบางคนก็ถามว่าเอ้าทำไมไม่ซื้อเอ่อ แฮมง Hermès ก็คือเล็กนะเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ไม่ได้รักอะไรมากมายของ Hermès นะคะเป็นคนที่แบบว่าไม่ใช่แฟนของ Hermès แต่ถามแต่ถามว่า ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสอาจจะซื้อ Kelly หรือ Birkin ก็อาจจะซื้อนะคะแต่แบบว่าไม่ใช่ว่าอุ้ยฉันต้องมีฉันต้องมีเหมือนอย่างไอ้พวก Chanel พวกเนี้ยเล็กก็คืออยากต้องมีอยากเล็กอยากได้อะไรประมาณนี้นะ แต่แต่คำพูดเนี้ยมันไม่ได้มาออกจาก YouTube นะคะ มันมีคนที่แบบว่าใน Facebook ส่วนตัวที่แบบว่าทักอุ้ยทำไมเธอซื้อแต่ Chanel ทำไมเธอไม่ซื้อ Hermès ในเงินจำนวนพวกนี้นะคะ ที่เล็ก spend ไปในสิบเดือนน่ะ ถ้าเล็กจะเอามาซื้อ Hermès อ่ะ เล็กได้ทั้งสองใบแล้วนะ ได้ทั้ง Birkin ได้ทั้ง Candy และอะไรอะไรหลาย ๆ อย่างเลย เพราะว่ามันเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากนะสำหรับแอไอ Chanel ที่กองกองอย่างเนี้ยมันไม่ใช่น้อยๆนะคะทุกคน แล้วทีเนี้ย เราก็เออ ก็อาจจะอยากมาถ่ายคลิปแล้วก็เออแชร์ใน YouTube บ้างแชร์ใน Facebook ส่วนตัวบ้าง ก็ได้จะทำให้แบบว่าเออเข้าใจกันด้วยว่า ทำไมเล็กถึงอ่ายังไม่ซื้อ Hermès เพราะว่าเล็กไม่ได้ชอบเข้าใจไหมคะแบบว่า เล็กไม่ใช่แฟน Hermès นะเข้าใจไหมแต่ถามว่าเล็กเคยซื้ออะไรหรอ เล็กเคยซื้อรองเท้าคู่หนึ่งนะคะ เล็กเคยในช่วงสิบเออกว่ามาเนี่ยแต่ก่อนละเล็กก็จะเป็นแฟนอ่าแฟนของน้องหลุยนะคะ แต่ช่วงหลังๆอ่ะเล็กก็เบื่อเบื่อเล็กก็ขายไปแล้วแล้วแบบปุ๊บทีเนี้ยเล็กก็คือแต่เพราะด้วยความแบบว่ามัน อ่า Chanel น่ะมันเป็นแบบว่า รักจริง ๆ รักมานานแล้วอะไรประมาณนี้แบบว่า แค่มันไม่มีโอกาสเล็กก็อยากได้รุ่นที่แบบว่าของที่เล็กอยากได้นะคะ แล้วก็เลยเออตัดสินใจซื้อของที่เราอยากได้มากจริง ๆ อะไรประมาณนี้ มันไม่ใช่แค่คำว่า อุ้ยคุณเล่นแบรนด์เนมคุณต้องอ่ามี Hermès กับเบอร์อันนั้นอันนั้น Birkin กับ Candy สิ คุณถึงจะสุด อันนั้นอ่ะมันเป็นแค่สำหรับตัวเล็กเองนะคะสำหรับสำหรับเอ็กเอ็กคิดว่ามันเป็นแค่แบบว่า คุณวิ่งตามคนอื่น คุณวิ่งตามสังคม แต่คุณไม่ได้วิ่งตามเพราะความชอบ แต่เล็กอะเป็นคนที่ชอบ Chanel เล็กก็เลยยังไม่ได้แบบว่า อยากจะไปซื้ออะไรของ Hermès เข้าใจ แต่วันนี้น่ะ เล็กได้หลาย ๆ รุ่นที่เล็กอยากได้แล้ว อาจจะครบหรืออาจจะขาดแค่ใบสองใบเองอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เล็กก็ไม่แบบว่า ในของในกระเป๋า Chanel ตอนนี้เล็กก็ยังไม่ได้อยากได้อะไร แค่มีแค่ใบใบหนึ่ง ที่จะจะออกคอลเลกชันมาก็คือ small vanity ที่เป็นเป็นบล็อกบล็อกสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วมันจะมี top handle ตอนนั้นน่ะเล็กก็เลยสั่งพนักงานไปแล้วว่าถ้าของมาเธอส่งมาให้ฉันเลยนะ ปึ๊บ แต่แต่บางทีนะเขาก็คิดว่า การที่ถือ Hermès มัน เข้าใจอยู่มันสุด เพราะว่ากระเป๋ามันแพง แต่มันไม่เราไม่ได้ชอบเข้าใจไหมเราถือของที่เราไม่ได้ชอบนะ มันก็ไม่มีความสุขที่ถือเราถือของที่ชอบนะคะทุกคน อันนี้ก็แค่อยากจะชี้แจงเฉยๆว่าเหตุผลทำไมเล็กถึงไม่ไม่ได้เล่นอะไร Hermès นะคะ ก็คือแบบว่า ก็อยากจะมาอธิบายให้แบบว่าเพื่อนๆเข้าใจกันนะกรุบกรุบกริบกริบก็ว่ากันไป เพื่อนๆในเฟซอะไรเพื่อนอันเนี้ยเพราะว่าเด็กเพิ่งทำใหม่มันก็ยังไม่มีใครเอสนใจอะไรของเด็กหรอกค่ะแต่แบบว่าเนี่ยเพื่อนๆใน Facebook ที่เป็นส่วนตัวเขาก็ถามมาเนาะแต่คลิปเนี้ยเล็กก็จะเอาไปแชร์ใน Facebook ส่วนตัวด้วย เพื่อแบบว่าอธิบายให้เพื่อนๆหรือว่าอะไรเนี่ยเขาเข้าใจว่าเออทำไมเหตุผลอะไรยังไงเด็กถึงอ่าไม่ซื้อ Hermès นะคะ แต่อาจอนาคตก็อาจจะซื้อนะคะ แต่แบบว่า เล็กก็รู้สึกว่าเล็กพอใจในสิ่งที่เล็กมีตอนนี้แล้วนะ ตอนนี้ตอนนี้เล็กก็คืออาจจะซื้อแค่กระเป๋า Chanel ใบหนึ่งแล้วก็อาจจะ กรุบกรุบกริบกริบตามคอลเลกชันใหม่ๆมา ถ้าแบบว่าเอออันไหนโดนๆเล็กก็อาจจะซื้ออะไรประมาณนี้ แล้วก็เล็กก็อยากได้นาฬิกาโรเล็กเล็กก็จะ กับ ถ้าตอนนี้มันล็อกดาวน์นะเล็กก็ทำงานไม่ได้เนาะก็คือแบบว่าให้มันผ่านล็อกดาวน์ไปแล้วก็เก็บเงินทำงานเก็บเงินซื้อนาฬิกาโรเล็กที่เราตั้งการตั้งใจไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะแบบว่าเหมือนครบแล้วนะเข้าใจไหมมันเป็นความฝันที่มันไม่ได้ใหญ่นะเล็กเป็นคนที่ฝันเล็กๆแค่นั้นเองนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ วันนี้เล็กก็มาพร่ำเพรื่อบ้าน้ำลายวื้อวืนมากมายไปพอแล้วนะคะ โอเคก็ฝากคลิปนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ไม่ได้ว่าอวดร่ำอวดรวยแต่อย่างใดก็แค่แบบว่า เอามาโชว์แล้วก็ เอามาโชว์ในในในนี่ก็คือแบบว่า มาเล่าประสบการณ์ว่า นิดหน่อยในส่วนตัวอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ โอเค ทุกคนวันนี้เล็กก็จะลาไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน รอบหน้าหรือว่าอาจจะซื้ออะไรไม่รู้นะเผื่อว่า พรุ่งนี้ถือลอตเตอรี่มาแบบว่าเออยูโรแจ็คพอตแตกวันนี้นะก็อาจจะซื้อ Hermès มาถม แล้วก็เอาให้เขาดูกรุบกริบนะคะ คนที่จกนะจ๊ะโอเคจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย